สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นยังไงบ้าง ปิดเทอมยาวขนาดนี้อยู่บ้านเบื่อกันหรือยังคะวันนี้นะคะ teacher มีเทคนิคการคิดเลข สนุกสนุกมาฝากให้นักเรียนได้ฝึกคิดในช่วงปิดเทอมค่ะมาดูกันว่าวันนี้เทคนิคที่ teacher จะสอนคือเทคนิคอะไรนะคะ วันนี้เทคนิคนะคะที่ teacher จะสอนก็คือการคูณลัดเลข2หลักค่ะ มันจะเป็นยังไงลองดูนะคะเดี๋ยว teacher จะลองตั้งโจทย์ นะคะ38คูณด้วย16ซึ่งปกติแล้วเด็กๆเนี่ยจะใช้วิธีการตั้งคูณนะคะแต่วันนี้เนี่ยมันจะง่ายกว่านั้นทำยังไงเอ่ยขั้นที่1เอา3คูณ1ค่ะ3คูณ1เป็นขั้นที่1ผลลัพธ์ของมันนะคะเท่ากับ3ต่อไปขั้นที่2นะคะ เอา8คูณ6ค่ะ8คูณ6เป็นขั้นที่2 8คูณ6ได้เท่าไหร่เอ่ยได้48ได้ใส่8ทด4นะคะ ต่อไปขั้นที่3เอา8คูณ6เท่ากับ8ใส่ไว้ตรงนี้ นะคะขั้นที่4 3คูณ6เป็นเท่าไหร่เอ่ย3คูณ6เป็น18ใส่18ไว้ค่ะ จากนั้นขั้นที่5เลย นำผลลัพธ์ของขั้นที่3และขั้นที่4มารวมกันนะคะ8บวก18เท่ากับ26จากนั้นใส่เลข6ไว้ตรงนี้ค่ะให้ตรงกับเลข4และทดเลข2ค่ะไปที่เลข3จากนั้นนะคะเรามารวมผลลัพธ์เลย ได้8นะคะ6บวก4ได้10ใส่เลข0ค่ะ ทด1ตรงนี้ แล้วบวกกันเลย3บวก2เป็น5บวกอีก1เป็น6เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะ608อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเชิญทำให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่าง54นะคะคูณ15ลองดูนะคะเป็นยังไงขั้นที่1เลยคือเอา5นะคะ คูณ1เท่ากับ5นะขั้นที่2นะคะ4คูณ5 4คูณ5เท่าไหร่4คูณ5เท่ากับ20นะคะใส่0และทดเลข2ค่ะ ขั้นที่3เอา4คูณ1นะคะเป็นขั้นที่3เท่ากับ4ใส่ผลลัพธ์เอาวางไว้ ขั้นที่4เอา5คูณ5ขั้นที่4นะคะ5คูณ5เท่ากับ25และขั้นสุดท้ายขั้นที่5นำผลลัพธ์ของขั้นที่3และขั้นที่4มารวมกัน นะคะเป็น4บวก25หรือจะ25บวก4ก็ได้นะคะเท่ากับ29จากนั้นค่ะเอาเลข29ลงไปใส่เลข9ค่ะ ตัวเดียวพอ และทด2จากนั้นเรามารวมผลลัพธ์กันนะคะ0ได้0 9บวก2ได้11ทด1นะคะ บวกกันเลย5บวก2เป็น7บวกอีก1เป็น8ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นไงกันบ้างยากไหมคะ นักเรียนลองทำตามดูถ้าไม่เข้าใจเปิดดู teacher ซ้ำๆนะคะ